โอ้ขึ้นมาข้างบนเรือบรรยากาศอย่างนี้เลยค่ะ คูณแคน คูณแคนอยู่บนเรือ เรือใหญ่เลย นี่มีคนมาเยอะแยะเลย ตอนนี้ เราโชคดีนะครับ นี่ดูพี่ทหารเขา อะไรที่เขากั้นไว้อย่าไปชะโงกนะครับ เด็กๆอันตรายมากับพ่อแม่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะ ตอนนี้พี่เขากั้นไว้ ตรงนู้นก็เรือนะ เด็กๆนู่นเห็นเห็นไหมที่หมุนติ้วๆอยู่นั่นน่ะ ตรงนี้สามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้เลยข้างบนนี้ ใช่ไหม นี่เขากั้นไว้ ตรงนู้นหนุนเห็นไหมหนุน
วิ่งไปเลย
เราโชคดีใช่ไหมคุณที่มาทันเนาะ
ไปแล้ว
บรรยากาศข้างบนเรือ นี่ ค่ะ นี่ อันนี้นะ คุณแคนเอาบรรยากาศมาฝากเด็กๆกันนะคะ ใครมีโอกาสก็มาแวะชมนะคะ นี่พวกพี่ๆเขาเล่นกันข้างล่าง <sighs> โอ้โห เป็นเรือที่ใหญ่มาก ตรงนู้น ค่ะ คุณแคนอยู่บนยอด บน เราอยู่บนไหนลูก อยู่ไหนครับ
ดูดูเรือจาก
<laughs> อยู่เรือจักรีนฤเบศร คุณแคนอยู่บนเรือ นู่นนะคะ ตรงนู้นก็เรือนะคะ เด็กๆดูนะ นู่นตรงนู้นนะ เดี๋ยวซูมสไลด์ให้ดู นู่น เรือที่มี อ่า ควันแล้วก็อะไรหมุนๆน่ะ ตรงนั้นก็ใช่หนึ่งลำใหญ่ มองดีๆ มองดีๆ เฮลิคอปเตอร์ลำเล็ก ตรงนู้นนะ เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม เด็กๆเห็นไหมนู่นนู่นนู่น
มันหมุนอยู่อ่ะ
สี่ลำ สี่ลำ เรือทำ โอ้จริงเหรอ อุ้ยแล้วน้ำใสมากข้างล่าง ว้าย แม่นี่นะ กลัวความสูง แต่ขาสั่นเลยนะคะ เด็กๆ คุณแม่ขาสั่นขาตัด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 เลย นี่ เรือไทยเรานะ ทางนู้นเกาะทางนู้นก็สวย
วิวทางนี้สวย ดูด้านนี้หันมองหันกลับไป
<laughs> เย้ เด็กๆตื่นเต้นมากเลย เนี่ยบนเรือเลยนะคะเนี่ย นี่ซูมให้ดูนะคะเด็กๆ เรือใหญ่มาก ไปดูสิ อยู่ข้างบนนะมีป่ะ เราจะลงแล้ว โอ้โห เรือ เราจะลงกันละ คิดดูว่ารถ รถคันใหญ่ๆอย่างนี้ยังขึ้นอยู่บนเรือ โอ้ เรือ รถคันใหญ่ยังอยู่บนเรือได้เลย เรือลำใหญ่มาก <laughs> บายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
กำลังจะลงไป
เรากำลังจะลงเรือด้วยนะครับ จับดีๆนะ หัวทิ่มนะครับ
ลงไปดูชั้นสอง
ตอนนี้ทางลงนะครับ จับดีๆนะคุณ อย่าวิ่งนะลูก เราจะลงแล้วนะครับ ประตูเข้าออกเรือลูก ลงทางนี้ใช่ไหม อ่า ทางลงทางนี้ ไป เนี่ย เรือทำด้วยเหล็กทั้ง ทั้งลำเลยนะลูก อย่า ขานสูดหายใจยายแก้ว อ่า โอ้ เราจะลงแล้วนะครับ จับดีๆนะครับพี่คุณนะ ไม่ต้องรีบมาก
ไปนะแกนะ
จับให้แน่นลูก
ไง
เรือเนี่ย ดีๆนะ มีทหารด้วย บอกคุณจับดีๆ โอ้โห น่าจะหนักมาก โอ้ ทางนี้คืออะไรอ่ะ ออกทางนี้ไม่ใช่เหรอ อืม ในเรือ นี่นะ นี่เป็นเรือลำ เรือลำนี้เป็นเรือที่เราขึ้นอยู่ตอนนี้เลย มีป้ายด้วย อันนี้ท้องเรือนะคะ อันนี้ในเรือเลย นี่ มีพี่ทหารเรือด้วย <laughs> มีพี่ทหารเรือ นะ อ่า อันนี้ข้างบนนะคะ อันนี้ในเรือ ทางลงนะครับ นี้เรือลำเล็กๆค่ะ เรือลำเล็กหนึ่ง สอง สาม มีประมาณสามลำนะคะ โอ้ โชคดีมากเลย ดีใจที่ได้ทำคลิปนี้ให้เด็กๆดู อ่า เด็กคนไหนมีโอกาสมาชมนะคะ เขาปิดห้าโมงเย็นนะคะ ไม่ให้ขึ้นเรือแล้ว